มนุษย์เกลียว ก้นหอยมรณะตอนที่ 5 เป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของอาจารย์อิโต้จุนจิเลยก็ว่าได้ครับ เพราะในเรื่องสั้นที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ ก็มาจากเรื่องย่อที่มีการเชื่อมโยงกับเรื่องราวของคำสาปก้นหอย เหมือนกับลำดับก่อนหน้าที่ผมได้พูดไปเลย มีจุดเริ่มต้นมาจากความรักต้องห้าม ระหว่างสองตัวละครที่มีชื่อว่าโยริโกะและคาซึโนริได้ถูกครอบครัวกีดกัน ไม่ให้รักกัน และไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกัน เพราะครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนั้น ไม่ถูกกันสักเท่าไหร่ แม้ว่าทั้งสองครอบครัวนี้จะอยู่ใกล้กันก็ตาม ทั้งโยริโกะและคาซึโนริมีความพยายามอย่างมากครับ ที่จะทำทุกวิธีทางเพื่อให้พวกเขานั้นได้อยู่ด้วยกันสองคน อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งคู่ได้หนีออกจากบ้านไปอยู่ในบ้านร้าง ในขณะที่ครอบครัวของพวกเขาก็กำลังพยายามค้นหาพวกเขาเช่นกัน ในขณะนั้นเอง จู่ๆโยริโกะก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง และได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นว่า มีงูสองตัวอยู่ตรงหน้าพวกเธอกำลังม้วนบิดเป็นเกลียวตัวพันกันอยู่ ซึ่งเดิมทีแล้ว เธอคิดว่างูทั้งสองตัวนี้กำลังสู้กัน แต่ทางด้านคาซึโนริก็ได้เอ่ยว่า พวกมันไม่ได้สู้กัน แต่พวกมันกำลังทำการผสมพันธุ์กันอยู่นั่นเองหลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของพวกเขาทั้งคู่ก็ได้บังเอิญผ่านมาเจอพอดี พ่อของโยริโกะที่โมโหจนเลือดขึ้นหน้า ก็ได้ต่อยคาซึโนริเข้าอย่างจัง ด้านคาซึโนริก็ล้มตัวลงไป ร่างกายของเขากลับม้วนบิดเป็นเกลียว ตามแรงต่อยของพ่อโยริโกะไปแล้ว ทั้งโยริโกะและคาซึโนริพยายามที่จะหนีออกจากบ้านเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันอีกครั้ง จนเมื่อมาถึงชายฝั่งทะเล ด้านคาซึโนริก็ได้ตะโกนบอกโยริโกะว่าโยริโกะทำเหมือนก่อนหน้านั้นสิ ทำแบบนี้ พร้อมกับได้สาธิตให้ดูถึงการบิดม้วนตัวให้เป็นเกลียว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ลอยเข้ามาเป็นเกลียว เข้าหากันเป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับกระโดดลงทะเลหนีไปอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์สำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆสามารถหาอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ ชื่อมังงะว่าก้นหอยมรณะ ในตอนที่มีชื่อว่าตอนที่ 5 มนุษย์เกลียวได้เลยนะครับ